จ้าตอนนี้เฮียอยู่ร้านวีว่าแปดนะอยู่ที่ ตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพนะอ่ามาดูการผัดข้าวผัดสเปนนะใส่ไก่ลงไปเยอะมากเลยแล้วก็ เติมเครื่องปรุงอะไรเข้าไปเยอะแยะนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะแต่กลิ่นหอมมากๆเลยแล้วก็ผัดไก่จนสุกตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปแน่นๆเติมน้ำ แล้วก็เติมข้าวลงไปนะหลังจากนั้นก็เอากุ้งมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันให้ทั่วกระทะเลยนะ ยังยังเลี้ยงไม่เสร็จ กุ้งตัวใหญ่มากๆนะเลี้ยงลงไปเลี้ยงลงไปเลี้ยงไปเรื่อยๆนะจนรอบกระทะใบยักษ์เลยนะ เขาจะผัดกันตอนเช้าๆนะใครมาเช้าก็จะเห็นเขาผัดกันหลังจากลงกุ้งก็ลงตามด้วยหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ลงไปเลยนะ เลี้ยงลงไปเลี้ยงลงไปให้เต็มกระทะใบใหญ่เลยนะ อ่า เต็มหรือยังยังโอ้โหยังเลี้ยงไม่หยุดเลยนะเต็มไปหมดเลยนะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเต็มกระทะใบยักษ์นี่เลยนะ หลังจากเลี้ยงหอยแมงภู่เสร็จก็ตามด้วยมะเขือเทศสีแดงสดใสนะตามลงไปบนกระทะเลี้ยง ไปให้รอบกระทะเลยนะโอ้โหทั้งเนื้อซีฟู้ดทั้งผักอะไรเต็มกระทะใบนี้ไปหมดเลยอ่ะเลี้ยงต่อไป เลี้ยงไปเรื่อยๆเลย ใครอยากดูการผัดสดๆก็ไปที่ตลาดนัดจตุจักรตอนเช้าเลยนะที่ร้านวีว่าแปดนะ อ่าไปดูเขาผัดข้าวผัดสเปนกันสดๆเลยนะครับตอนเช้าๆเลยนะ พอเรียงตัวมะเขือเทศสีแดงลงไปจนหมดเต็มกระทะแล้วนะเขาก็จะ โรยด้วยนะถั่ว ลันเตานะถั่วลันเตาสีเขียวๆนะตัดกับสีแดงสวยงามมากๆเลยดูน่าทานมากๆเลยมีทั้งซีฟู้ดมีทั้งผักอะไรเต็มไปหมดเลยนะ นี่เขาจะเรียง โรยถั่วลันเตาสีเขียวลงไปให้ทั่วกระทะเลยนะ ในขณะที่ข้างล่างน้ำก็เดือดแล้วก็มาอบข้าวที่ ทับด้วยกุ้งและหอยแมง ภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเต็มกระทะใบนี้เลยนะ อ่าเป็นไงล่ะสุกแล้วน่าทานไหมล่ะโอ้โหตัก ใหญ่มากๆทั้งกุ้งแน่นมากๆทั้งหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ทั้งผักแน่นกระทะไปหมดนะ มาลองทานกันนะจ๊ะ